สวัสดีครับผมมนัส ต.แย้มสวน
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
เราเป็นเดือน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ต่อเยี่ยมสวน
ก็อยู่ที่เดิมเลยใครเป็นเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์นี้
ก็เพื่อนๆในค่าย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสอง
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
อยู่ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
วันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอกับ เมืองชัยเนาะเคยต่อยเขาไหม
เคยครั้ง
กี่เป็นไงบ้าง
ก็เคยชนะ
เคยชนะเขามาด้วยอ่าแต่วันนี้เขามาป้องกันแชมป์เราเป็นผู้ท้าชิง
ครับ
คิดวันนี้เอาชนะได้ไหม
เอาเอาได้
อ่าเขามวยสไตล์
มวยตีครับ
อ่าวันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอกันใหม่เนาะแต่วันนี้วันนั้นไม่เหมือนกันแต่คิดว่าวันนี้เอาเข็มขัดจากเขามากลับบ้านได้
ใช่
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ไปที่เอามา
วันนั้นต่อยกับ
ไปกับพี่บิ๊กเตตัว
เฟรมอะ
ก็ปิกชนะ
เวทเท่าไหร่
ร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดวันนี้ก็ร้อยสิบแปดเนาะถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะขาดนิดหน่อย
มาขาดมาสบายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมเอาชนะนะเอาเข็มขัดกลับบ้านด้วย
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณสามกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณแปดสิบครั้ง
คนจังหวัด
นครครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ว่าจากกรณีจะเอาเต็มลูกบาศก์
อ่ะวันนี้ขอโชคดีนะขอบคุณมากครับ